องค์ราชินี ตลอดไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ช่วงนี้ติดตามข่าวกีฬากับคุณโคชพลโคชพลายุกและผมนิติพันธ์สมบุตรนะครับ ก็วันนี้เช่นเคยครับจะเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของกีฬาซีเกมส์กันก่อนนะครับวันนี้ไปดูความพร้อมของทีมเทควันโดกีฬาความหวังของทัพนักกีฬาไทยในซีเกมส์ครั้งนี้
ครับผม
และที่สำคัญนะครับเป็นชนิดกีฬาแรกที่มีการชิงเหรียญทองด้วยไปติดตามได้จากรายงานครับ
ตั้งแต่กีฬาเทควันโดบรรจุชิงชัยในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ทีมชาติไทยเป็นเจ้าเหรียญทองได้ทุกครั้ง ซึ่งผลงานที่ผ่านมาที่ประเทศกัมพูชา ไทยคว้ามาทั้งหมด 7 เหรียญทอง แบ่งเป็นต่อสู้ 5 เหรียญทอง จากผลงานของน้องเทนนิสพนิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ น้องใบเตยศศิการทองจันทร์ จุรานันท์ขันติกุลานนท์น้องนกพันธภาหานสุจิน ธนกิจยอดรัก และภูมิเซ่2เหรียญทองจากจิรพงษ์เขตหลัก กับศศิภาชูผล มาถึงซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ ทัพเทควันโดไทยภายใต้การนำของผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีพิกร นายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย ตั้งเป้าเป็นเจ้าเหรียญทองเหมือนเดิม โดยหวังจากประเภทภูมิเซ่ 2-3 เหรียญทอง และประเภทต่อสู้ 5-6 เหรียญทอง
ครับก็พร้อมนะครับ จริงๆแล้วก็ทุกซีเกมแหละนะฮะเราก็พร้อมแล้วยิ่ง ปีนี้ในบ้านเราด้วยยิ่งต้องบอกว่า ซุปเปอร์พร้อมนะฮะเพราะว่าเราต้องเป็นเจ้าเหรียญเหรียญเราต้องเยอะๆนะครับซึ่งก็ของทางเทควันโดจริงๆแล้วเป็นรายการแรกเลยนะฮะหลังจากพิธีเปิดพอมาอีกวันหนึ่งเราก็ลงแข่งแล้วครับแล้วก็แข่งกันไป4วันนะฮะเราก็มีทั้ง ทีมไร่รำนะภูมิเซ่ก็มี6อีเวนต์นะครับทีมต่อสู้หรือว่าคิรุกิก็14คนนะครับ7หญิง7ชายเพราะฉะนั้นก็ลงเต็มทุกคนแล้วก็ เราก็จัดทีม A ลงเต็มที่ครับแล้วนักกีฬาก็พร้อมผมก็เช็คอยู่เรื่อยๆเรื่องของความบาดเจ็บเรื่องอะไรก็ ไม่มีอะไรที่เป็นสาระสำคัญนะฮะการ ซ้อมกีฬาต่อสู้ก็จะมีพกช้ำดำเขียวบ้างแต่ไม่ได้เป็นอะไรสาระสำคัญที่จะทำให้เราเล่นไม่ได้หรือว่าไม่เต็มร้อยครับเพราะฉะนั้นเราก็พร้อมไปคว้าเหรียญทองครับ
ทางด้านตัวนักกีฬามีการถ่ายเลือดใหม่พอสมควร น้องเทนนิสพนิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ พร้อมด้วยนักกีฬาคนอื่นๆ เลิกเล่นไปทำให้ครั้งนี้เป็นคิวของนักกีฬาหน้าใหม่ ทีมต่อสู้นำโดยหยูบัลลังก์ทัพทีมแดง เจ้าของแชมป์โลกคนล่าสุด และ 2 แชมป์เก่าจากกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ใบเตยสติการทองจันทร์และนกพรรณภาหานสุจิน
ครับก็เป็นซีเกมครั้งแรกด้วยครับแล้วก็จัดที่ประเทศไทยด้วยครับก็คือตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ว่าผมก็จะทำได้เต็มที่ครับ จริงก็ไม่กดดันตัวเองดีกว่าเพราะกดดันไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรก็คือทำเต็มที่แล้วกันครับก็คือรอดูในสนาม จริงก็คู่ต่อสู้ก็เตรียมตัวมาดีครับซึ่งอยู่ก็อยากเตรียมตัวให้ดีที่สุดครับเพราะว่าก็คือเรื่องแพ้ชนะก็คงวัดในสนามครับแต่เหรียญทองอยากได้แน่นอนครับผม
ซีเกมครั้งที่ 33 กีฬาเทควันโดแข่งขันกันตั้งแต่วันแรก หลังจากที่พิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการ แข่งขันที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์ ถือเป็นไฮไลท์ที่ทุกคนจับตามอง โดยถูกบรรจุชิงชัยเหรียญทองเป็นชนิดกีฬาแรก ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 10 ธันวาคม จากภูมิเซ่ฟรีสไตล์บุคคลหญิง ซึ่งทีมไทยส่งน้องนาโน วัชรกร ลิ้มจิตรกร เจ้าของเหรียญทองแดงคู่ผสมชิงแชมป์โลก 2024 ที่ฮ่องกง ซึ่งเป้าหมายคือต้องคว้าเหรียญทองแรกให้กับทัพนักกีฬาไทยในมหกรรมกีฬาซีเกมหนนี้ให้ได้
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนาโนค่ะ วัชรกุลลิมจิตรกรค่ะ ลงแข่งประเภทเดี่ยวหญิงฟรีสไตล์ค่ะ แข่งวันแรกค่ะ
วันแรกกับเหรียญแรกเราตอนเนี้ย รู้สึกกดดันไหมหลังจากรับทราบ
ก็ นิดนึงค่ะ เล็กน้อยค่ะ แต่ว่าก็ทำเต็มที่ค่ะ
แล้วซ้อมมาดีไหม
ซ้อมมาค่อนข้างดีมากค่ะ
ได้
ค่ะ ก็ฝากชาวไทยทุกคนนะคะ มาเชียร์พวกเราได้นะคะ
วันแรก
วันแรกค่ะ วันที่
จะเต็มที่ยังไง
ค่ะ หนูก็จะเต็มที่ค่ะ
สำหรับซีเกมหนนี้เทควันโดชิงชัยกันทั้งหมด 20 เหรียญทอง กับเป้าหมาย 7-9 เหรียญทอง เพื่อเป็นเจ้าเหรียญทองอีกสมัยของทีมเทควันโดทีมชาติไทย น่าจะทำได้ 100% ตามที่ประกาศกล้าไว้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามก่อนกีฬาซีเกมจะเริ่มขึ้น ทีมเทควันโดไทยมีโปรแกรมลงแข่งขันศึกใหญ่ Bangkok 2025 World Taekwondo Grand Prix Challenge ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ในระหว่างวันที่ 21-24 พฤศจิกายนให้อุ่นเครื่องกันก่อน ซึ่งเชื่อว่าหากทำผลงานได้ดี มีเหรียญรางวัลติดไม้ติดมือ จะทำให้มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น ก่อนลุยศึกใหญ่ซีเกมที่บ้านเราระหว่างวันที่ 10 ถึง 13 ธันวาคมนี้ ทีมข่าวกีฬา รายงาน
ก็ต้องลุ้นพอสมควรนะครับสำหรับเทควันโดในซีเกมครั้งนี้
ครับ